สวัสดีค่ะ วิไลวรรณ Walker ค่ะ วันนี้ก็มาทักทายกันวันจันทร์วันทำงานของทุกๆคนเนาะใครไปทำงานก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยวันนี้ใครไปทำงานก็จะ งุนงงหน่อย เพราะว่าเราเพิ่งหยุด weekend มานะคะ พอดีรอนก็จะเดินอยู่ในบ้านนะคะเขาทำงานอยู่ค่ะตอนนี้ เราก็เลยออกมาทำงานมั่งเหมือนกันอุ้ยผมทำไมเป็นอย่างนี้ ชิชิชิโดชิเด เมื่อวานน้องอ้อก็มาที่บ้านนะคะ แล้วก็มาตัดผมให้เป็นรูปตัวยูนะคะ น้องเขาก็จะมี เคยเรียนทำเสริมสวยมาก่อนเนาะก็เลยเหมือนรู้จักวิธีการตัดผมนะคะ ก็เมื่อคืนก็พากันไปดูหมอลำซิ่งค่ะ วันนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าหลังบ้านน่ะลมแรงมาก แล้วแบบ คือแบบลมแรงแล้วมันมีฝุ่นนะคะ มันก็เลยนั่งไม่ได้แล้วมันไม่สะดวกมานั่งหน้าบ้านเหมือนกันค่ะ ฝุ่นก็เยอะเหมือนเวลามีรถขับผ่านอย่างเงี้ย ฝุ่นก็เยอะแต่มันโชคดีหน่อยหนึ่งก็คือมันลมมันไม่มีนะคะ ก็โชคดีไปค่ะ วันนี้ก็เลยได้อยู่แต่ในบ้านและก็หน้าบ้านออกไปหลังบ้านไม่ได้เลยค่ะ เมื่อคืนที่ถ่ายวิดีโอ short วิดีโอให้ดูอะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือแบบเสียงลมแบบโอ้โหแรงมาก ไปดูหมอลำก็ดูไม่นาน เพราะว่าฝุ่นมันเยอะตลบอบอวนก็เลยเหมือนแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ย พูดกันไม่ได้เลยนะคะ ดินนะคะเข้าปากอุ้ยเข้าตาแล้วเราใส่คอนแทคด้วยนะคะพอใส่คอนแทคมันก็เลยทำให้เหมือนแบบเข้าตาแล้วแบบว่าอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามัน ดินมันเข้าตาเนาะ คอนแทคมันก็จะหยาๆหน่อยนึงมันก็เลยแบบ อยู่ไม่ได้นะคะวันนี้ก็มีโพยด้วยนะคะ <laughs> ก็จะมา คุยเกี่ยวกับ list 5ประเทศนะคะที่เรานะคะวันนะเป็นคนเลือกนะคะว่า เราตอนที่เราเหมือนแบบว่าเข้าเว็บไซต์หาคู่นะคะ เราก็จะเหมือนมีแบบแผนของเราว่า เราจะเลือกประเทศไหนในการที่จะคุยในการที่เหมือนแบบเอ้ย list ประเทศนี้เป็นประเทศที่ ในฝันของเรานะ เราอยากอยู่ประเทศนี้นะ เรา เศรษฐกิจของประเทศนี้ดีนะ แล้วก็ผู้ชายของประเทศนี้ดีนะ แล้วก็ วัฒนธรรมของเขาคือมันทำให้เราอยู่กับเขาได้หรือเปล่า เราต้องดูถึงลึกถึงตรงนั้นเลยนะคะ ก็คือเราจะมาดู list 5ประเทศของวันนะคะ ที่วัน list ไว้นะคะว่า เราจะอยากได้อยากคุย กับคนประเทศไหนแล้วสามีประเทศไหนก็คือเป็นประเทศที่เราต้องการ ที่อยากได้แล้วก็ประเทศไหนที่เราต้องการไปอยู่นะคะ ก็ประเทศแรกก็คือยกให้ก็คืออเมริกาค่ะ อวยคุณสามีหน่อย <laughs> ก็เป็นประเทศอเมริกานะคะ ก็คือผู้ชายประเทศอเมริกานะคะ เขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบมีอีโก้สูงอะค่ะทุกคนแล้วก็เป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนแล้วก็จะเป็นคนที่ สนุกสนานเฮฮาแล้วก็ปาร์ตี้นะคะ ก็คือประเทศนี้ก็คือเหมือนอเมริกันแชร์เนาะก็คือเหมือน ถ้าเกิดใครได้แฟนประเทศนี้ ก็จะเป็นคนที่วางแผนดีมากก็คืออย่างคุณสามีเราก็คือวางแผนดีมากนะคะ ทุกอย่างก็คือจะเป็นไปตาม plan นะคะ อย่างเวลาไปซื้อของหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีจดไว้เลยว่าเขาต้องการอะไร แล้วค่าใช้จ่าย แต่ละเดือนน่ะเขาจะมีบัญชีของเขาเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็คือถ้าใครอยากได้แบบว่าผู้ชายแบบอเมริกัน แต่ว่าก็จะพูดตรงมากเลยนะคะ ทุกคนก็คือ ถ้าเกิดเวลาเหมือนเขาพูดตรงเรา สะอึกเลยนะคะ ทุกคนก็คือ ยังไงก็ ไปดูว่าผู้ชายประเทศอเมริกาก็คือเป็นผู้ชายในฝันของเราหรือเปล่านะคะ ก็คือประเทศที่ 1 ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะก็ประเทศที่ 2 ประเทศที่ 2 ที่เราจะเลือกก็คือผู้ชายประเทศเยอรมัน ประเทศเยอรมันก็คือเป็นประเทศที่เราใฝ่ฝันมาก เราชอบผู้ชายประเทศเยอรมันนะคะ ก็คือเขาจะเป็น มีความหล่อมีความคมเข้มเนาะผู้ชายประเทศนี้เนาะแล้วเขาก็จะ ถ้าใครก็ได้ประเทศเยอรมันนะคะ ทุกคนก็คือเขาก็จะมี วางแผนการเงินดีมาก ระเบียบแบบแผนวาง ระเบียบครอบครัวแล้วก็จะเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์มากนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนนับถือ คริสต์คาทอลิกหรืออะไรนี่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดเหมือนก็คือแต่งงานแล้วก็คือจะเลิกก็คือเลิกยากอะค่ะ เพราะว่าคือเขาเหมือน กฎหมายของเขาค่อนข้างรุนแรงเรื่องครอบครัวเนาะแล้วแต่ว่าก็คือใครที่ได้หนุ่มเมืองเบียร์นะคะ ก็คือ จะได้ กินไส้กรอกเยอรมันนะคะ ก็คือใครที่ชอบไส้กรอกเยอรมันก็หนุ่มเมืองเบียร์ค่ะ กินไส้กรอกเยอรมันกับเบียร์เอาสิชอบแบบไหน <laughs> ก็คือประเทศที่ 3 นะคะ เราชอบอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศนอร์เวย์ค่ะ ก็คือหนุ่มแดนอาทิตย์อุทัยก็คือเหมือนก็คือพระอาทิตย์ตกตอนเที่ยงคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือประเทศนี้ก็คือ เป็นประเทศที่น่าอยู่อันดับหนึ่งของโลกด้วยนะคะ ทุกคนก็คือเป็นประเทศนี้เราเลือกประเทศนี้ก็ว่าเพราะว่าคือเศรษฐกิจของเขาดีแล้วเขามี เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้ชายของเขาอ่ะค่อนข้างที่แบบว่า รักครอบครัวนะคะ เป็นผู้นำครอบครัวช่วยเหลือเลี้ยงดู ลูกอะดีมาก เราเลือกประเทศนี้ก็คือเหมือน แต่ผู้ชายประเภทนี้ก็คือเขาจะเป็นประเทศที่ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติ แล้วก็เวลาไปท่องเที่ยวก็จะไปท่องเที่ยวธรรมชาติก็จะเอาครอบครัวไปด้วยมันน่ารัก แต่ว่าผู้ชายประเทศนี้ก็คือเขาจะ เย็นชาเหมือนชาเย็นเหมือนอากาศหนาวเย็นบ้านเขาจนดูเหมือนแบบ เขาไม่ได้ใส่ใจเราคือแบบมันก็จะทำให้เราเหมือนแบบ รู้สึกแบบว่าอุ้ยผู้ชายคนนี้ทำไมดูเย็นชากับเราจังเลย แต่อันนั้นก็คือเป็นด้วยนิสัยของประเทศเขาเนาะ แต่ว่าคือการดูแลครอบครัวของเขาก็คือจะเป็นประเทศที่ดูแลครอบครัวดีมากนะคะทุกคนก็ แต่ใครที่ไปอยู่ประเทศนี้ต้องยอมรับนิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศ ของประเทศเขา หนาวมากก็คือฤดูหนาวก็คือเยอะมากนะคะทุกคนก็ใครไปอยู่ประเทศนี้ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจว่าคุณต้องไปบุกป่าฝ่าฟันกับ snow ต้องไปบุกป่าฝ่าฟันกับน้ำแข็งหรือว่าอากาศหนาว ประเทศนั้นก็คือใครชอบ snow ก็เลือกนะคะ แล้วก็ประเทศที่ 4 ใช่ไหมคะ ประเทศที่ 4 ก็คือประเทศสวีเดนค่ะ ใครที่ชอบประเทศสวีเดนก็คือวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีเขาก็จะคล้ายๆคนไทยนะคะ คือเขาก็จะเอาครอบเอาครัวเอารักภรรยาแล้วก็รักครอบครัวภรรยา support ภรรยา ดูแลภรรยาด้วยแต่ด้วยที่ ผู้ชายประเทศนี้ก็ เขาก็จะค่อนข้างเจ้าชู้เจ้าชู้นะคะ เหมือนผู้ชาย ประเทศไทย ประเทศไทยคือเป็นผู้ชายที่ เจ้าชู้ติดอันดับเลยนะคะ ทุกคนก็คือมี list อันดับ1ถึง10นะผู้ชายไทยติดอันดับ1ถึง10นะคะ ก็คือผู้ชายสวีเดนก็ไม่แพ้ผู้ชายไทยค่ะทุกคน เออ นั่นแหละ แล้วก็ อันดับที่ 5 นะคะ ที่เราจะเลือกนะคะ ก็คือประเทศออสเตรเลียค่ะ เราก็มีเพื่อน จากออสเตรเลียนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ฉลาดมากค่ะทุกคน เป็นคนที่ คุยเรื่องเทคโนโลยีอะไรก็คือเหมือนฉลาด รอนพูดนะคะว่า เพื่อนของเขาอะที่อยู่ออสเตรเลีย เวลาเขาคุยกับเพื่อนคนนี้เขาต้องคุยแบบว่าจากปกติที่คุยระดับเนี้ยเขาต้องคุยระดับนี้ค่ะ กับผู้ชายคนนี้นะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาจะเก่งมากนะคะ ทุกคนก็คือ เพื่อนเพื่อนเพื่อนรอนนะที่เป็นเหมือน มาทานข้าวเมื่อคืนนะคะ เขาจะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดมากอะค่ะทุกคนก็คือคุยรอบอกว่าคุยกับเขาเหมือนคุยต้องคุยกับอีกระดับหนึ่งก็คือจะฉลาดมากนะคะ ก็แล้วก็แต่ว่าผู้ชายประเทศออสเตรเลียเนาะเขาก็จะมีหลายเชื้อชาติค่ะทุกคนก็คือจะเป็นเหมือนออสซี่ที่ไปทางอังกฤษนะคะ ออสซี่ที่ไปทางอังกฤษก็คือเขาก็จะนิสัยเหมือน คนอังกฤษนะคะก็คือจะตระหนี่ถี่เหนียวนิดนึงนะคะ แล้วก็อีก ถ้าเกิดเป็นออสซี่ที่ไปอเมริกานะคะ ก็คือจะสบายสบายเฮฮาสนุกสนานปาร์ตี้เหมือนคนอเมริกานะคะ ก็คือชอบ อีโก้สูงเหมือนอเมริกานะคะ ทุกคนก็ไปดูแล้วกันค่ะว่าแต่ละประเทศที่วันพูดไป มีในใจของคุณไหมมีใน list ของคุณไหมแล้วคุณก็ไปหาข้อมูลว่าคุณอยากได้สามีประเทศไหน อยากไปอยู่ประเทศไหน คุณก็ เลือกประเทศนั้นที่คุณต้องการแล้วก็เลือกคุยต่อว่าคุณได้ประเทศของคุณแล้วใช่ไหมคะคุณต้องการผู้ชายแบบ ดื่มเหล้าไหมต้องการผู้ชายสูบบุหรี่ไหม ก็ list ไปเลยค่ะ การศึกษายังไง ความสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็มีลูกติดไหม เคยแต่งงานมาก่อนหรือเปล่าก็คือ list ไปเลยค่ะทุกคนว่า คือสเปคผู้ชายในฝันของคุณเป็นยังไงแล้วคุณก็เอาไปเช็คกับผู้ชายที่คุณคุยค่ะ ว่ามันมี list ตาม list ของคุณไหมผู้ชายแต่ละคนอะพอคุยแล้วตัดไปเท่าไหร่ตัดไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่แล้วคนที่คุณชอบใช่คนที่คุณ จะใช้ชีวิตอยู่ใน อนาคตกับเขาหรือเปล่านะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาคุยเรื่องค่อนข้างซีเรียสหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ยังไงก็ไปหาข้อมูลแล้วก็ดูว่าประเทศไหนที่คุณต้องการผู้ชายยังไงที่คุณต้องการ แล้วก็ลงมือหาค่ะ ผู้ชายในแอป เว็บไซต์ตอนนี้ก็คือเหมือนมันเยอะมากนะคะ ที่แบบว่าเขาเข้าเล่นอินเทอร์เน็ต เราก็เข้าไปแล้ว ถ้าเกิดเราประสบความสำเร็จก็คือเหมือนเราก็เหมือน จะได้ไปเดทแล้วก็เหมือนได้ไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าได้อยู่ที่ไทยแล้วก็ชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าเราได้ผู้ชาย ในฝันของเราที่เรา list ไว้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ